สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับจินนี่ฝ่ายขายของ V88 สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตเป็นรถครอบครัวนะคะ สี่ประตูเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า เป็นตัว Prerunner ท็อปสุดนะ เป็นโฉมปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้นะ สีขาวมุกนะคะ สีตามหาของท้องตลาดเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ถ้าซื้อป้ายแดงนะคะ สีนี้จะบวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน เลยนะจ๊ะ แต่วันนี้นะคะ เรามาขายให้ท่านในราคารถมือสอง แต่คุณภาพรถมือหนึ่งเลยนะจ๊ะ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูในโซนของภายในกันบ้างนะคะ ก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ สีครีมแบบนี้เลยนะคะ อ่า สีครีมตัดคอนโซลดำนะคะ คุณลูกค้าจ๋า เบาะสะอาดมากๆเลยนะคะ สะอาดกริบเลยนะ ตัวนี้นะ บอกได้เลยว่า พี่ได้ไปไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอนนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะจ๊ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สะดวกสบายนะคะ ง่ายต่อการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ ควบคุมระบบด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกมองข้างนะคะ หรือว่าเป็นตัวออปชันของรถนะจ๊ะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมการทำงานอยู่ที่พวงมาลัยเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะฟังเพลง ซี ดี เอ็ม พี สาม หรือว่าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ ไมล์แท้เลยนะจ๊ะ ไมล์แท้เลยนะ แสนกว่าๆเองนะคะ คันนี้นะ การันตีว่าเป็นรถบ้านนะคะ จินนี่รับประกันเลยว่าเป็นรถบ้านแน่นอนนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะจ๊ะ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมว่าป้ายแดงนี่ เจ็ดแสนกว่าเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ อ่า ขับง่ายนะคะ บอกได้เลยว่าขับง่ายเหมาะแก่สภาวะการจราจรในเมืองกรุงมากๆเลยนะคะ ของประเทศไทยเรานี่ยอมรับเลยว่ารถติดมากๆนะคะ ขับเกียร์ธรรมดาก็จะเมื่อยขานิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะจ๊ะ รับรองว่าห้องโดยสารภายในกว้างมากนะคะ รุ่นนี้นะ ห้องโดยสารภายในกว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายนะคะ ถึงจะเดินทางไกลก็ไม่เมื่อยนะคะ ส่วนห้องเครื่องนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรารับประกันนะคะ หลังการขายให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ให้นาน สาม เดือนนะคะ หรือ หนึ่งหมื่น กิโลกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ จะจบที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้น รับรถไปขับขี่กันได้เลยนะคะ ยื่นเช้านะคะ เอกสารครบ ยื่นเช้าใบอนุมัติเลย ไวจริงๆนะคะ บอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ฟรีดาวนะคะ ถ้าสมมติว่ากรณีได้ฟรีดาวจะเริ่มผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้ามีดาวนะคะ ก็จะผ่อนน้อยลงนะ อยากสอบ อยากรู้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาหาจินนี่ได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสอง สี่เก้าหนึ่งหก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ